เรื่องของวัคซีนนะของไฟเซอร์นะครับที่ปรากฏว่ามี โรงพยาบาลเอกชนนะครับ ของหมอบุญประกาศว่าจะมีการนำเข้าประเทศไทยสามารถเข้ามาได้รัฐบาลซื้อมาแพงกว่าของเขาซื้อมาถูกกว่า นะครับรัฐบาลปิดทางไม่ยอมเข้ามาสุดท้ายนะฮะทั้งไฟเซอร์นะฮะแล้วก็บริษัทลูกทั้งหลายเนี่ยออกมายืนยันและปฏิเสธว่าไม่ได้มีการดีลหรือวางข้อตกลงอื่นใด นะครับขายให้กับหมอบุญ <coughs> แต่อย่างใด การประกาศครั้งนี้คงส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมและยืนยันชัดเจนว่ามาตรการดังกล่าว นะครับที่มีการพูดออกมาและจนมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับ หมอบุญนั้นคงเป็นคำตอบนะว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงโดยเฉพาะองค์การอาหารและยานะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คงเป็นสถานการณ์ทั่วโลก สถานการณ์โควิด สิบเก้า น่าจับตามองฮะยอดผู้ติดเชื้อมากกว่า หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสาม ล้านคน นะครับแล้วก็ปรากฏว่าตายไปแล้วนะครับมากกว่า หก ล้านคนเลยทีเดียว องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับก็วอนประเทศร่ำรวยนะแจกจ่ายวัคซีนแทนการฉีดกระตุ้นเตือนความเสี่ยงสลับยี่ห้อวัคซีนหวั่นคนตัดสินใจเองนะครับ องค์การอนามัยโลกนะครับตำหนิกลุ่มประเทศที่ร่ำรวยนะครับจองวัคซีนสำหรับการกระตุ้นเข็มที่สามให้แก่พลเมืองของตนทั้งที่ยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนว่า นะครับ การฉีดวัคซีนเข็มที่สามคือสิ่งที่จำเป็น นะครับและปล่อยให้ประเทศที่ยากจนที่ยังมาไม่ถึงวัคซีนต้องถูกทิ้งกับการเผชิญความเสี่ยงโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อมีแนวโน้มสูงขึ้น ทั่วโลกจากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียทำให้รัฐบาลหลายประเทศเริ่มพิจารณาแนวทางการฉีดวัคซีน แบบไขว้ชนิดโดยเชื่อว่าจะกระตุ้นร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีนะครับหน่วยงานสาธารณสุขของสหประชาชาตินะครับยังวิจารณ์ผู้ผลิตวัคซีนรายใหญ่ๆว่ามุ่งแต่จะขายวัคซีน ในรูปแบบของการ booster เท่านั้นแต่กลับไม่ให้ความสำคัญต่อการกระจายวัคซีนโดสที่หนึ่งและโดสที่สองให้แก่ประเทศยากจนขณะที่ ยังมีบุคลากรทางการแพทย์ผู้สูงอายุจำนวนมากนะครับยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนเลยแม้แต่เข็มเดียว นะครับซึ่งถ้อยแถลงดังกล่าวทำให้สื่อมวลชนหลายสำนักตีความทำนองว่าองค์การอนามัยโลกสนับไม่สนับสนุน วัคซีนสลับยี่ห้อซึ่งทำให้เธอต้องออกมาเชียมการชี้แจงนะครับผ่าน Twitter ซึ่งชื่อว่าสวามีนาทันนะครับว่าไม่ควรตัดสินใจหรือฉีดวัคซีนด้วยตนเองแต่ควรเป็นหน้าที่ของหน่วยงานสาธารณสุข ที่จะสามารถกระทำ บนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่ นะครับแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจก็คือญี่ปุ่นต้องผวานะครับปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรก ในหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิก ญี่ปุ่น ยืนยันพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรกในหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิกขณะที่รัฐบาลโตเกียวพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ฝ่าย ว่าจะเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาครั้งนี้ได้อย่างปลอดภัย คณะผู้จัดงานโตเกียวโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ออกมายอมรับในช่วง หก วันสุดท้ายที่กีฬาซีเกมนะครับจะเปิดฉากขึ้นว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พบหนึ่งรายแล้วในหมู่บ้านนักกีฬาซึ่งถูกใช้เป็นสถานที่พักสำหรับนักกีฬาและเจ้าที่หลายชาตินะฮะซึ่งอยู่กันหลายพันคนในระยะเวลา การแข่งขัน บอกว่าเราพบผู้ติดเชื้อหนึ่งคนในหมู่บ้านนักกีฬาซึ่งถือว่าเป็นรายแรกที่พบระหว่างการตรวจคัดกรองนะครับซึ่งโฆษกคณะ กรรมการจัดการแข่งขันระบุในถ้อยแถลงและยืนยันว่าขณะนี้บุคคลดังกล่าวได้เข้ากักตัวในโรงแรมแห่งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีของไทย เข้าร่วมประชุมผู้นำโอเปกนะครับประกาศสนับสนุนการเข้าถึงวัคซีนยกระดับการต่อสู้โควิด สิบเก้า นะครับ ผู้นำกลุ่มความร่วมมือนะครับทางเศรษฐกิจแปซิฟิกนะครับเอเชียแปซิฟิก ซึ่ง มีประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกา วลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียประธานาธิบดีสีจิ้นผิงรับปากจะเดินหน้าสนับสนุนการเข้าถึงวัคซีนอย่างเป็นธรรม เพื่อยกระดับการต่อสู้นะครับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ระหว่างการประชุมหารือนัดพิเศษแบบไม่เป็นทางการ ผ่านการประชุมทางไกลที่นิวซีแลนด์เป็นเจ้าภาพตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าผู้นำชาติเอเปกยืนยันจะสนับสนุนแบ่งปันเทคโนโลยีด้านการผลิตวัคซีนแบบสมัครใจภายใต้เงื่อนไขที่ตกลงกัน โรคระบาดครั้งใหญ่นี้คงส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของประชาชนในภูมิภาคแถลงการร่วมของผู้นำกลุ่มโอเปกระบุว่าเราเอาชนะ สถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขนี้ไปด้วยกันสนับสนุนให้ทุกประเทศได้รับการสนับสนุนแบบทัดเทียมนะครับในการเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้มีความปลอดภัยใช้ได้ผลมีคุณภาพราคาจับต้องได้ นะครับในขณะที่ BioNTech นะครับส่งจดหมาย ตรงถึงอนุทินชาญวีรกุลนะครับสิทธิการซื้อวัคซีนให้ไทยอยู่ที่ไฟเซอร์เท่านั้น นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าบริษัท Biotech นะครับ BioNTech ขออภัยนะครับส่งจดหมายถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทยยืนยัน สิทธิการขายวัคซีนไฟเซอร์ BioNTech ในไทย เป็นบริษัทยาของสหรัฐอเมริกาไฟเซอร์แต่ผู้เดียวนะครับย้ำทั้ง BioNTech ของเยอรมนี หรือบริษัทยาจีนฟอร์ซันฟาร์มาไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ตามคำกล่าวอ้างของเจ้าของโรงพยาบาล ธนบุรี นะครับ จดหมายของทางการของบริษัท BioNTech จากเยอรมนีส่งถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทยอนุทินชาญวีรกุลนะครับตอบข้อสงสัยเคลียร์ประเด็นหมอบุญ โรงพยาบาลธนบุรีดีลข้อตกลงทิพย์นะครับนายแพทย์บุญวนาสิน ประธานคณะกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์เฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดว่าสามารถสั่งซื้อวัคซีนของไฟเซอร์กับ BioNTech จำนวนมากโดยดีลโดยตรงกับบริษัทผู้ผลิต เยอรมนี BioNTech นะครับตามรายงานของสื่อมวลชนไทยนะครับพบว่า จดหมายที่ลงนามโดยผู้อำนวยการทางกฎหมายด้าน supply chain และผลิตของ BioNTech Michael Scott Bradshaw นะครับระบุในเนื้อความปฏิเสธบริษัท BioNTech ไม่สามารถเป็นคู่เจรจา กับไทย เพื่อจัดส่งวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับทางทางการไทยได้นะครับและกล่าวว่าสิทธิการจัดส่งวัคซีนไปในไทยนั้นขึ้นอยู่กับบริษัทยาไฟเซอร์ของสหรัฐแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ในจดหมายย้ำว่า นะครับทั้งบริษัท BioNTech บริษัทยาพันธมิตรจากจีนฟอร์ซันฟาร์มานะครับที่มีข่าวว่าผลิตวัคซีนฝาแฝดของไฟเซอร์ในจีนไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวการส่งวัคซีนมาอย่างไทย นอกจากนี้จดหมายยังระบุต่ออีกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์และไบออนไซ ที่นำเข้าอย่างผิดกฎหมายและนำเสนอโดยบุคคลที่สามนั้นประสิทธิภาพและคุณภาพของวัคซีนไม่ถูกรับรอง และ และนั่นอาจจะเป็นความเสี่ยงแก่ชีวิต ทาง แบรนชอว์ยอมรับนะครับว่ารับทราบข่าวสารจากสื่อมวลชนเกี่ยวกับนายแพทย์บุญวนาสินประกาศถึงความสามารถของวัคซีนโควิด สิบเก้า โคมินาคีนะครับ โดยตรงผ่านบริษัทของเขาหรือบริษัทยาฟอร์ซันฟาร์มาแต่ทว่าปฏิเสธว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริง แต่อย่างใดนะครับนั่นคงจะชัดเจนนะฮะว่ามันไม่ใช่ <coughs> อย่างที่มีการกล่าวอ้าง ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เตรียมดีลนะครับสงครามลูกผสมมาแทนที่สงครามไม่รู้จบในอัฟกานิสถานหวังระลอกเลียนโมเดลนะครับ รัสเซียอยู่ในซีเรีย สหรัฐอเมริกาอาจจะคิดว่า ตนเองสามารถประคับประคอง ให้สงครามความขัดแย้ง ไม่รู้จบในอัฟกานิสถานดำเนินการต่อไป นะครับในรูปลักษณะ แฝงเร้นอีกอย่างหนึ่งทว่าการเปิดสงครามรูปผสมทำนองเดียวกันกับที่ดำเนินการอยู่ในซีเรียนั้นดูมืดมนเต็มทีและมีความหวัง ล้มเหลวนะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่สหรัฐอเมริกามีการถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถานในขณะที่ปักกิ่งก็เดือดสหรัฐอเมริกา คว่ำบาตรเจ้าที่จีนเพิ่มอีกเจ็ดคน เดินความเสี่ยงทำธุรกิจในฮ่องกงนะครับสำนักงานผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศของจีนประจำฮ่องกงออกแถลงประณามสหรัฐอเมริกาสั่งนะฮะ คว่ำบาตร เจ้าหน้าที่จีนเจ็ดคนและยังอัปเดตคำแนะนำเกี่ยวกับความเสี่ยงข้อพิจารณาในการดำเนินธุรกิจที่ฮ่องกง ซึ่งฝ่ายจีนเห็นว่าเป็นพฤติกรรมนะข่มเหงรังแก หยาบคายอย่างยิ่งในเหตุผลนะครับไร้เหตุผลอย่างยิ่งและแฝงไปด้วยเจตนาอันชั่วร้ายนะครับในขณะที่สถานการณ์ โควิด สิบเก้า ในซิดนีย์ปรากฏว่ายังคงมีตัวเลขเพิ่ม อย่างต่อเนื่องนะครับล็อกดาวน์เข้มจนกว่าจะดีขึ้นซิดนีย์นครลอส ของออสเตรเลียเร่ง คุมวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งปรากฏว่าเพิ่มสูงขึ้นล่าสุดสั่งปิดกิจการและธุรกิจที่ไม่จำเป็น คุมล็อกดาวน์นะฮะต่อไปอย่างทันที ในขณะที่ยุโรปตอนนี้ก็อ่วมนะครับน้ำท่วมหนักสูญหายนับร้อยราย น้ำท่วมครั้งใหญ่ในยุโรปสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างในยุโรปนะครับกู้ภัยยังคงแข่งกับเวลาค้นหาผู้รอดชีวิตและผู้สูญหายอีก นับร้อยรายนะครับซึ่งภัยธรรมชาติเกิดขึ้นหลังจากวันที่สิบมิถุนาและวันที่แปดกรกฎาคม ประเทศไทยก็ปรากฏว่าหลุดโผนะครับประเทศที่ปลอดภัยนะซึ่งเรานำเสนอไปแล้วในผลการวิจัยวัคซีนของไฟเซอร์สร้างภูมิคุ้มกัน สูงกว่าซิโนแวคสิบเท่านะครับผลการศึกษาวิจัยล่าสุดของฮ่องกงพบว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค สามารถ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับสูงกว่าซิโนแวคได้ถึงสิบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่ง ในสหรัฐอเมริกานะครับต้องมีการประกาศให้มีการกลับมาสวมหน้ากากยกเลิก นะครับในเรื่องของมาตรการทุกมาตรการนะครับที่ทำการผ่อนปรนกลับมาทำการเข้มงวดเหมือนเดิมไม่ว่าการสวมหน้ากากเว้นระยะห่างทางสังคมหลังจากมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาก็มีการประกาศว่าทุกคนไม่ต้องสวมหน้ากากสามารถอยู่ได้ตามปกติใช้ชีวิตตามปกติตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมในขณะที่สิงคโปร์ก็ใช้มาตรการเดียวกัน นะครับตอนแรกก็ปรากฏว่าไม่ต้องยกดำเนินการยกเลิกทุกๆมาตรการไม่ต้องสวมหน้ากากตอนนี้ในเรือสำราญตอนนี้ในคาราโอเกะ ปรากฏว่ามีการติดคลัสเตอร์ในวงกว้างสิงคโปร์ก็อยู่ในอาการล่อแร่ส่วนอังกฤษ ก็ใช้มาตรการเดียวกันคือยกเลิกทุกๆมาตรการนะครับให้ใช้ชีวิตตามปกติตอนนี้ยังไม่มีรายงานชัดเจนนะครับว่าทางอังกฤษนั้นอยู่ในสภาวะไหนแต่ออสเตรเลียไทยซึ่งเป็นคู่แข่งกันกลับมาติดโควิด สิบเก้า กันต้องมีการล็อกดาวน์และต้องมีการเคอร์ฟิวซึ่งไทยเตรียมพร้อมที่จะมีการยกระดับให้เข้มข้นมากขึ้นปิดกิจการทุกๆกิจการ นะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับเรื่องของวัคซีนนะของไฟเซอร์นะครับที่ปรากฏว่ามี โรงพยาบาลเอกชนนะครับ ของหมอบุญประกาศว่าจะมีการนำเข้าประเทศไทยสามารถเข้ามาได้รัฐบาลซื้อมาแพงกว่าของเขาซื้อมาถูกกว่า นะครับรัฐบาลปิดทางไม่ยอมเข้ามาสุดท้ายนะฮะทั้งไฟเซอร์นะฮะแล้วก็บริษัทลูกทั้งหลายเนี่ยออกมายืนยันและปฏิเสธว่าไม่ได้มีการดีลหรือวางข้อตกลงอื่นใด นะครับขายให้กับหมอบุญ แต่อย่างใด การประกาศครั้งนี้คงส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมและยืนยันชัดเจนว่ามาตรการดังกล่าว นะครับที่มีการพูดออกมาและจนมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับ หมอบุญนั้นคงเป็นคำตอบนะว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงโดยเฉพาะองค์การอาหารและยานะครับจากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดก็เพราะว่าอย.ยังไม่ได้มีการ มีการมาขอนะครับมีการมาขอวัคซีนข้างเคียง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ตัวอื่นที่ไม่ใช่ของไฟเซอร์ก็ยังไม่ได้มาขออย.นะครับในขณะที่หมอบุญก็บอกว่าสามารถขอได้สามารถดำเนินการได้เพราะตัว ตัวยามันคล้ายกันซึ่งบริษัทลูกทั้งหลายเนี่ยออกมาปฏิเสธหมดแล้ว นะครับในขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์ก็รายงานว่าหมอดูหมอหมอบุญเนี่ยเขาดื้อ นะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมถึงเรียนหุ้นส่วนนะเวลาดูข่าวสารนะฮะที่ผมไม่นำเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกมันต้องดูท่าทีให้ชัดๆกันว่าของจริงมันคืออะไรตอนนี้มันก็คงเริ่มชัดเจนมากขึ้น นะครับว่าเรื่องทั้งข่าวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องปาหี่ตอนแรกบอกยี่ห้อนั้นดีกว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ดีกว่ายี่ห้อนั้นสุดท้าย มันก็เป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์การขายของ ขายยา เปิดสงครามก็เรียกว่าสงครามไวรัสเพื่อมีเป้าหมายเข้าสู่สงคราม ทางการค้าเพื่อขายวัคซีนเป็นสำคัญนะฮะส่วนที่เห็นเรื่องว่าจะนำเข้าไม่นำเข้าให้เอกชนนำเข้าหรือไม่นำเข้าผมเคยเรียนมาตั้งแต่แรก การให้เอกชนนำเข้าเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องชนชั้นและจะมีการประท้วงทีหลัง เอกชนนำเข้าไม่นำเข้าเอกชนมาพูดอย่างนั้นนี้รัฐบาลทำก็แล้วแต่สิ่งที่มันออกมาจะเป็น negative ตลอดระยะเวลากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาคงเห็นชัดนะฮะว่ามันเป็น negative นะฮะมันไม่เป็น positive มันมีแต่ลบและสุดท้ายเนี่ยบริษัทยาเข้าขายให้กับรัฐบาลกับรัฐบาลเท่านั้นคือรัฐต่อรัฐ เขาไม่ดำเนินการที่จะขายให้กับบริษัทเอกชนนะครับตอนนี้เราจำเป็นต้องตั้งให้เอกชนทำก็คือให้นะครับทางมหาวิทยาลัยของฟ้าสิงห์จุฬาภรณ์ นะครับสถาบันจุฬาภรณ์แล้วก็ให้สภากาชาดไทยเป็นผู้ดำเนินการนะครับแล้วก็ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยมีเงื่อนไขว่าฉีดฟรีแต่ถ้ามาฉีดเสียตังค์เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหาทันทีเห็นไหมฮะเริ่มต้นมาเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ในตัวแปรต่ำนะครับผมเรียนว่าตัวแปรต้นยาเพราะในรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้ว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบหากเกิดการแพร่ระบาดถ้าปล่อยให้เอกชนนะครับไม่แสวงหาผลกำไรเมื่อไหร่สิ่งที่ตามมาชัวร์แน่นอนนะมีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดยากนะครับที่จะรอดพ้น นะครับนั่นหมายความว่าถึงแม้จะมีสถานการณ์วิกฤตแต่ต้องยึดหลัก ของรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ลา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  ลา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  ฉันตื่นลืมตาได้เกิดมามีเผ่าพันธุ์ เกิดเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี มีความเข้าใจ ได้เรียนรู้ได้ศึกษา อลิบบาตากออากาจงทำดี ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีพูดยาวีก็คนไทย ฉันเรียนปอนอได้ศึกษา กับโต๊ะครู ท่านสอนให้รู้จุดมุ่งหมายอิสลาม ทำตามแนวทางตามแบบอย่างท่านนบี คิดกันให้ดีสามัคคี กันอีกนิด จริงใจอีกนิดเข้ามาชิดกันสักหน่อย คุยกันบ่อยๆแล้วค่อยๆพัฒนา ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีพูดยาวีก็คนไทย ฉันรักแผ่นดินแผ่นดินไทยแสนงดงามพระมหากษัตริย์ทรงธรรมทรงความดีลุ่มตานี ปักใต้รุมมอกกีตองเจอกันทุกยามอัสสลามุอะลัยกุม เจอกันทุกยามอัสสลามุอะลัยกุม ขอสันติสุข สันติภาพทุกๆคน ขอสันติสุข สันติภาพ ทุกๆคน ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีปักใต้รุมมอกกีตอ